นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะละโลกัสมิง ปฏิทาโหนติปานินันติอิติ บุญที่ทำกรรมดีที่เราสร้างไม่ห่างหาย บุญจะติดใจกายเป็นสุขทุกสถาน เมื่อตัวเราตายบุญจะไม่หายไปตามกาล บุญจะคอยบันดาลความสุข ให้เราทุกวันเวลา ธรรมีกถาณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพจะได้น้อมนำเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาชี้แจงแสดงกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่าน ได้สดับรับฟังในค่ำของคืนวันนี้ เนื่องในงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณโยมพ่อสุทรเจนประกอบกิจ ซึ่งได้ถึงแก่การล่วงลับดับวิญญาณไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าโน้น โดยมีบุตรธิดาเขยสะใภ้หลานหลานเหลน ถึงเลิก อายุท่านได้เก้าสิบเอ็ดปี มีลูกมีหลานมีเหลนมีลือ ฉะนั้นในค่ำของคืนวันนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย ลูกลูกหลานหลานก็ปรารถนาที่จะได้สร้างบุญใหญ่ จะได้น้อมนำอุทิศให้ดวงจิตวิญญาณของคุณโยมพ่อสุทรเจนประกอบกิจ ได้มาพินิจพิจารณาแล้ว เราจะให้สิ่งหนึ่งประการใดล่ะที่เรียกว่าดีที่สุด ประเสริฐที่สุดล้ำเลิศที่สุด ก็นึกถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้ทรงตรัสเข้าไว้ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานนั่นแหละได้ชื่อว่าย่อมชนะการให้ ทั้งปวง ฉะนั้นวันนี้ลูกๆหลานๆจึงจัดให้มีพระสัทธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์หรือหนึ่งธรรมาสน์ เพื่อจะได้น้อมนำเอาธรรมะที่อาตมาภาพได้เป็นตัวแทนได้ชี้แจงแสดงกล่าวให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณโยมพ่อสุทรเจนประกอบกิจในคราวครั้งนี้ ได้สดับรับฟัง เพื่อเป็นการสร้างพลังแห่งสติสมาธิและก็ปัญญา จะได้น้อมนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นการขัดเกลาขูดเกลากล่อมเกลา จิตใจของเราท่านทั้งหลายให้เบาบางจากความโลภความโกรธความหลง เข้าถึงความบริสุทธิ์ในฐานะที่ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา จึงได้ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพลูกๆหลานๆบุตรธิดาเขยสะใภ้ พร้อมด้วยญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มาในงานนี้ มาด้วยความ รักความเคารพในคุณโยมพ่อสุทรก็ดี หรือมาด้วยความรู้จักมักคุ้นกับบุตรธิดาหลานๆก็ดี หรือจะมาในฐานะญาติสนิทและก็มิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่ก็ดี วันนี้ถือว่าเราท่านทั้งหลายได้มาบำเพ็ญบุญประการหนึ่ง และได้มาบำเพ็ญกุศลประการหนึ่ง บำเพ็ญบุญก็คือเรามาแล้ว เราได้ประกอบกิจเรียกที่ว่าเป็นกิริยาอันเป็นบุญเกิดขึ้น เป็นต้นว่าได้บูชาคุณของพระรัตนตรัย ได้บูชาคุณของคุณโยมพ่อสุทรเจนประกอบกิจ ได้สมาทานศีลได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพบูชาขันกันเทศ ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม เหล่านี้เรียกว่าเป็นบุญ เพราะอะไรญาติโยมทำแล้วทำให้เกิดความสบายใจ ว่าเราได้เอาบุญส่งให้ดวงจิตวิญญาณของคุณโยมพ่อสุทรเจนประกอบกิจแล้ว เรียกได้ว่ามาส่งดวงวิญญาณของท่าน เราไม่ได้เอาสิ่งอื่นส่งดวงวิญญาณโยมพ่อสุทรไปสู่เมืองสวรรค์หรือในภพหน้า ไม่มียวดยานใดที่จะมีพละมีกำลัง ส่งดวงวิญญาณของคุณโยมพ่อสุทรไปได้ นอกเสียจากพลังบุญเท่านั้นที่เราได้ประกอบ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสเข้าไว้ว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้ว ต้องบำเพ็ญบุญให้ได้สามประการในเบื้องต้น ประการที่หนึ่งก็คือการให้ทาน ประการที่สองก็คือการรักษาศีล ประการที่สามก็คือการภาวนาหรือการทำจิตใจของเราให้ใสบริสุทธิ์ สามประการนี้เรียกว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือกิริยาที่เป็นเหตุทำให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล ดังที่ท่านกล่าวเข้าไว้ว่าอันทานศีลภาวนาอย่าเลยละ อุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์ นิสัยส่งคงนิพพานไม่นานพลันเกษมสันสิ้นทุกโศกสุขเอ่ยญาติโยม ฉะนั้นวันนี้เรามาแล้วได้บำเพ็ญบุญ ดังที่อาตมาภาพได้ยกเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นนั้นว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ แปลความว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า บุญนั้นย่อมนำพาความบันเทิงใจมาให้แก่เราท่านทั้งหลายทั้งในโลกนี้ด้วยโลกหน้าด้วยอย่างนี้เป็นต้น ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว นักปราชญ์ท่านบอกว่าให้เราหมั่นรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้รู้แพ้รู้ชนะรู้จักการให้อภัย ท้ายที่สุดก็บอกว่ารู้จักรักษาตัวให้รอดปลอดภัย เมื่อเรามีสติปัญญารู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ประมาท ยิ่งทุกวันนี้ประมาทไม่ได้เลยโยม ถ้าใครประมาทเดี๋ยวตาย เพราะไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระจายไปทั่วทั้งแผ่นดิน ทุกวันนี้จะไม่มีสีเขียวสีเหลืองและจะแดงทั้งแผ่นดินแล้ว ใกล้เราเข้ามาทุกขณะทุกขณะ พี่น้องลูกหลานปู่ย่าตายายที่อยู่กรุงเทพก็ทยอยกันกลับบ้านเกิดเมืองนอน ไปรับกันมาทีก็หลายร้อยคน กลับมาใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดโรคโควิด สองพันสิบเก้า โรงพยาบาลสนามก็รองรับแทบจะไม่เพียงพอ โดยเฉพาะโรงพยาบาลศูนย์ของเรา ญาติโยม คุณหมอบอกว่าถ้าหลวงพ่อเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะ อยู่ที่วัดนั่นแหละจะมาตรวจให้ เพราะที่โรงพยาบาลนี้ไม่ปลอดภัย มีเชื้อ <coughs> นี่โยม เรียกว่าความตายมาอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว เราอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจ แต่ให้ตื่นตระหนัก ตื่นรู้ เขาบอกว่าตื่นตาตื่นใจตื่นสตินั่นแหละจะทำให้เรารอดปลอดภัย นั้นวันนี้ก็เหมือนกันมาในงานศพของคุณโยมพ่อสุทรเจนประกอบกิจนั้นทำให้เราตื่นรู้ จะได้เตรียมเข้าวัด โบราณเขาบอกว่าให้มันเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนจะแล้ง ให้เตรียมแรงก่อนจะทำงาน ฉะนั้นวันนี้ต้องเตรียมให้พร้อม ซ้อมให้ดีนะโยมนะ ที่บอกว่าเตรียมตัวก่อนตายนี่เตรียมเข้าวัด เตรียมอะไรบ้างล่ะ ทรัพย์สมบัตินู่นนี้มีเราก็เตรียมเข้าไว้ จำแนกแจกจำหน่ายให้ลูกให้หลาน ทำพินอยพินัยกรรมอะไรมันเรียบร้อย ลูกหลานก็จะได้ไม่ทะเลาะกัน เตรียมหลักฐานโน่นนี่นั่นเข้าไว้ให้อย่างดีแล้ว ก็เรียกว่าเตรียมตัวก่อนตาย อีกประการหนึ่งเขาบอกว่าเตรียมต้นทุนบุญกุศลของเราเข้าไว้โยม ถ้าเรามีแต่ทรัพย์สมบัติเราไม่มีบุญสมบัตินี่อันตราย ชีวิตจะเป็นโมฆะ สมบัตินั้นทำให้เรามีอยู่มีกินมีใช้ในโลกนี้ให้ได้รับความสะดวกสบาย หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรอุตสาหะของเรา นี่เรียกว่าทรัพย์สมบัติต้องมี พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรเลี้ยงชีวิตให้เหมาะสม แล้วเราก็จะได้ทรัพย์สมบัติปรารถนา เอามาใช้เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากลำบากทางกาย เพื่อให้เรามีอยู่มีกินมีใช้พอสมควรได้รับความสะดวกความสบายนี่เรียกว่าทรัพย์สมบัติ ส่วนบุญสมบัตินี่ญาติโยม เป็นที่พึ่งของเราทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า คนเราที่เกิดมามีบุญนี่โยม นักปราชญ์ท่านบอกก็ไว้ว่าบุญส่งทำให้เราสูงบุญปรุงทำให้เราสวยบุญนำทำให้เรารวยบุญช่วยทำให้เรารอด ฉะนั้นคนที่มีบุญเกิดมาในชาตินี้หรือคนที่ทำบุญอยู่แล้วย่อมจะได้รับความสุขทั้งในชาตินี้ชาติหน้า แล้วการได้สั่งสมซึ่งบุญกุศลนั้นเป็นความสุขที่ประเสริฐ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าสุโขปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญนั่นแหละจะนำความสุขมาให้นะโยมนะ นี่ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงได้ยกให้ญาติให้โยม ได้รับรู้ว่าบุญเท่านั้นแหละจะเป็นที่พึ่งของเรา ทุกวันนี้ต้องทำบ่อยๆอย่านานๆค่อยทำทีนะ ต้องทำบ่อยๆปุณณปุณังทำแล้วทำอีกทำสม่ำเสมอเช้าสายบ่ายค่ำเย็น เราต้องรีบแล้วละโยม เดินทางกันมาค่อนทางแล้วใกล้แล้วว่างั้นเถอะ จะลาลับจากโลกนี้ไป อย่าให้เกิดมาฟรีอย่าให้เกิดมาฟาวอย่าให้เกิดมาเปล่าประโยชน์ หลวงปู่แหวนท่านบอกเข้าไว้ว่าเราเกิดมาทั้งทีสร้างความดีกันให้ได้ จะตายทั้งทีฝากบุญบารมีเอาไว้ญาติโยมทำเข้าไว้จะได้เป็นสมบัติอันประเสริฐติดตัวตามตนละไปทุกภพทุกชาติ นี้เรียกว่าบุญนั้นย่อมนำพาความสุขและความบันเทิงใจเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าก็ขออนุโมทนาบุญกับลูกๆและหลาน ของคุณโยมพ่อสุทรเจนประกอบกิจและศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วม ในงานบำเพ็ญกุศลศพในคราวครั้งนี้ สุดท้าย ฝากธรรมปฏิณกะเข้าไว้ ว่าเราท่านทั้งหลาย สิ่งที่สมควรจะต้องประพฤติปฏิบัติ และทำหน้าที่ของเราให้ดี นั่นวันนี้เนี่ยคุณโยมพ่อสุทรเก้าสิบเอ็ดปี มีทั้งบุญมีทั้งกุศลมีทั้งคุณงามความดีและที่สำคัญก็คือมีลูกดี คนจะอายุยืนยาวนานถึงเก้าสิบเอ็ดปีนี่ไม่ธรรมดาโยม โบราณเขาบอกว่ามี วาสนาเป็นทุนมีบุญเป็นยามีเมตตาเป็นบ้านมีลูกหลานเป็นผ้าห่ม จึงสามารถอยู่ได้ถึงเพียงนี้ฉะนั้นลูกๆและหลานได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกแก้วลูกขวัญลูกกตัญญู ยามพ่ออยู่ก็เลี้ยงกายเลี้ยงใจท่านให้มีความสุข ยามพ่อตายก็ทำบุญอุทิศไปให้แก่ท่าน ยามอยู่ก็เฝ้าอุปถากยามท่านตายจากก็เฝ้าอุปถัมภ์ ยามอยู่ก็ทำบุญให้ยามตายก็ทำบุญหา สมกับพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสเอาไว้ว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานะ เอตัมมังครมุตตมันติการได้อุปถัมภ์อุปถากบำรุงบิดรมารดานั้นเป็นอุดมมงคล โยมอยากได้ความเป็นสิริเป็นมงคล อยากมีพระที่ศักดิ์สิทธิ์และพระประเสริฐอยู่กับเนื้อกับตัว พระพุทธเจ้าก็สอนให้เราปรนนิบัติพ่อปรนนิบัติแม่นั่นแหละ ทำหน้าที่ของความเป็นลูกที่ดี ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสอนก็ไว้ว่าหน้าที่ของลูกที่ดีมีอยู่ห้าประการ ท่านกล่าวก็ไว้ว่าหนึ่งท่านเลี้ยงเรามาแล้วเราต้องเลี้ยงท่านตอบแทน สองช่วยทำกิจการงานของท่านให้บรรลุเป้าหมายสามรักษาทรัพย์มรดกของท่านให้ตั้งมั่นให้เจริญรุ่งเรือง สี่ดำรงวงตระกูลของท่านให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีสุดท้าย มันทำบุญอุทิศให้แก่ท่านเมื่อท่านล่วงลับดับวิญญาณไปแล้ว ดังที่นักปราชญ์ท่านบอกเข้าไว้ว่ายามแก่เฒ่าหวังลูกเต้าเฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้ก็หวังลูกเต้าเฝ้ารักษา ครั้นถึงวันล่วงลับดับชีวาหวังลูกยาทำบุญหาคราสิ้นใจ นี่เป็นความหวังของพ่อของแม่ถ้าลูกคนไหนทำได้สมจิตสมใจเรียกว่าเป็นลูกแก้วลูกขวัญลูกกตัญญู อ่ะวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับคณะท่านเจ้าภาพลูกหลานทุกคนและญาติโยมทุกคนทุกท่าน ในท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนาอาตมาภาพ ก็ขอฝากปกิณกธรรมเข้าไว้ว่าเราเกิดมาเป็นคนอย่าให้ยากจนคุณงามความดี เราเกิดกันมาทั้งทีสร้างบุญบารมีให้มีในตน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานอยู่ที่การกระทำค่าของการกระทำอยู่ที่ทำความดี ทำความดีถูกดีนั้นมีค่า ทำความดีถูกเวลาค่ามหันต์ ทำความดีถูกบุคคลผลอนันต์ ทำความดีด้วยความหมั่นนั้นละดี ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราทุกคนได้ประกอบแล้วด้วยทานามัยศีลมัยธรรมัสสนามัยภาวนามัย จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำตามส่งให้ดวงจิตวิญญาณของคุณโยมพ่อสุทรเจนประกอบกิจให้ได้รับรู้และอนุโมทนา ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้น สุดท้ายแห่งพระธรรมเทศนาขอบรรดาญาติโยมทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการอาตมาภาพบรรหาร รถพระสัทธรรมเทศนามาเห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
อยู่ที่นี่ก่อนเนาะแยกรถ